เรื่อง ไวยพจน์แห่งคำว่าตถาคต วาสถะทั้งหลายก็ศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะหรือพราหมณ์ เทวดา มารพรหม หรือใครๆในโลกก็ตาม ไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรจะกล่าวได้อย่างนี้ว่า เราเป็นบุตรเป็นโอรส เกิดจากปากของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรม อันธรรมเนรมิตเป็นทายาทแห่งธรรม ดังนี้ ข้อนั้น เพราะเหตุไร เพราะคำว่า ธรรมกายบ้าง พรหมกายบ้าง ธรรมพูดบ้างพรหมพูดบ้าง นี้เป็นคำสำหรับเรียกแทนชื่อตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าสมณะเป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพราหมณ์ผู้ประเสริฐ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า เวทคู ผู้จบเวทเป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลายคำว่าภิสโก สัญญกรรม หมอผ่าตัดเป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลายคำว่านิมมโล ผู้ไม่มีมนทิน เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลายคำว่าวิมะโล ผู้ปราศจากมนทิน เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าญาณี ผู้มีญาณ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าวิมุตโต หลุดพ้น เป็นคำแทนชื่อของตถาคต